สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับมาพบกับผมต้น Perfect Score กลับมาลุยกันต่อกับฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยขออภัยกับตัวติดดาวเมื่อวานนี้กันด้วยโบฮีเมียนที่ผมเลือกให้ไว้นะครับชนะนะแต่ก็ไม่ผ่านนะครับผมไปไม่ถึงเรียบร้อยโดนเต็มๆครับสำหรับคู่นี้แต่อีกคู่ครับที่ผมเลือกให้ไว้เป็นนิวคาสเซิลนะครับสำหรับคู่นี้มาตามนัดอยู่แต่ก็นับแตกไม่ได้ครับตัวติดดาวของผมมันไม่มาตามนัดนะครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยกันต่อสำหรับในไลฟ์สดเมื่อวานจัดให้อีก3คู่ก็มาตามนัดทุกคู่เลยนะครับยินดีกับพี่ๆหน้าไลฟ์เมื่อวานนี้กันด้วยวันนี้ครับเจอกันเวลาเดิม5โมงนะครับในไลฟ์รอบแรกรอบที่2ครับช่วงเวลา2ทุ่มที่ช่องต้นบุษกรนะครับช่องไลฟ์สดนะครับผมสำหรับในกลุ่มครับผลงานไม่น้อยหน้านะครับของผมเนี่ยนะครับชุดโครงการแตก1ชุดตัวเน้นเข้าอีก2คู่ไม่ว่าจะเป็นต่ำเดอรี่นะครับหรือคอนยาสปอร์ที่เลือกให้ไว้เยี่ยมโปสุดๆเนาะไม่หนำซ้ำครับของพี่ๆในกลุ่มก็แตกกันยับๆเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นหรือชุดโครงการต้องยินดีกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มกันด้วยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้มากกว่าตัวหน้าช่องหรืออยากเข้ามาสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่รวมเซียน911 สปอร์ตครับ add ไปได้เลยครับ TN911 มีแอดนำหน้าหรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยอย่างที่บอกครับในกลุ่มไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ครับผมหยิบยกเอาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาให้ทั้ง2คู่เลยนะครับชอบก็จัดขัดสวนได้เลยนะครับคู่แรกเตะเวลา4ทุ่มนะครับเซาท์แฮมป์ตันพบเจอกับทางด้านของสเปอร์เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับผลงานในช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ดี10นัดนะครับรวมทุกรายการแพ้ไปถึง6เกมเสมอ1ชนะ3เกมเท่านั้นส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านก็ยังดูไม่ดีตามทรงทีมท้ายตารางครับอันดับ20มีอยู่22แต้มส่วนทีมเยือนอย่างสเปอร์นะครับผลงานเนี่ยดูแผ่วลงมาเหมือนกันนะครับไม่ถึงกับดีแต่ก็ไม่ได้ดูแย่5นัดหลังมานี้ครับชนะ2เสมอไป1แพ้ไป2เหมือนกันส่วนผลงานครับการเล่นเกมเยือนช่วงหลังมานี้ดูไม่ค่อยดีสำหรับพวกเขานะครับแพ้เยอะไปหน่อยสำหรับคู่นี้ครับถ้าเทียบเรื่องฟอร์มเรื่องตัวผู้เล่นเนี่ยสเปอร์ดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ในวันนี้ครับผมไม่ค่อยชอบทางด้านของสเปอร์นะผมมองว่ามันมาเบาไปสักนิดนึงนะครับเลือกจิ้มที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับอาจจะเสียวๆหน่อยแต่ผมมองว่ายันไหวอย่างแน่นอนสำหรับคู่ที่2ครับเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งเชลซีครับทีมรักทีมโปรดเจอกับทางด้านของเอฟเวอร์ตันนะครับผมสำหรับเจ้าบ้านเชลซีเนี่ยผลงานดูกระเตื้องขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ3นัดหลังมาเนี้ยเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับฟอร์มไม่ค่อยดีกันเลยนะครับส่วนผลงานการเล่นเกมในบ้านก็ตามฟอร์มเลยนะครับดูกระเตื้องขึ้นมาบ้างแล้วตอนนี้อยู่อันดับ10มีอยู่37แต้มส่วนทีมเยือนอย่างเอฟเวอร์ตันนะครับผลงานช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ดีเหมือนกัน10นัดนะครับแพ้ไปถึง6เกมเสมอไป1ชนะ3เกมเท่านั้นส่วนผลงานครับการเล่นเกมเยือนก็ยังดูไม่ค่อยดีเนาะส่วนมากบุกไปก็มักจะแพ้นะครับผมสำหรับคู่นี้ครับไม่ต้องคิดกันเยอะเลยนะครับจิ้มได้เลยที่เชลซีนะครับมาค่อนข้างแรงทั้งที่อันดับนะครับใกล้เคียงกันผมมองว่ามีดีในบ้านแน่นอนไปรอกันในเม็ด2ครับเพื่อเยี่ยมโป้กันได้เลยต้น Perfect Score ขอติดดาวคู่เชลซีนะครับผม ขอสรุป 2 คู่ที่จัดให้มีทางด้านของเซาแธมป์ตันและทางด้านของเชลซีนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่อยากได้มากกว่านี้หรืออยากเข้ามาสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่รวมเซียน 911 สปอร์ตครับ add ไปได้เลยครับทีเวน911 มี at นำหน้า หรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลย จัดหนักจัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดโครงการตัวเน้นหรือกระทั่งบอลสดนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่เชียร์บอลด้วยความสนุกเยี่ยมโป้รับทรัพย์ด้วยกันทุกๆคน ฝากกดติดตามช่องกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ